องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จัดกิจกรรมโครงการ Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกำแพงเพชร ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีนายณรงค์แก้วแดง หัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวรายงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริม และสนับสนุนการสร้างความรัก ความสามัคคี และการเสียสละอุทิศตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ให้แก่บุคลากร ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และรักษาความสะอาดเรียบร้อย ในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกำแพงเพชร ให้คงอยู่ต่อไป